สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง สาวคลั่งรักของนายเย็นชา ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ณ ตึกร้างดูโทรมในป่า เต็มไปด้วยความวุ่นวายเมื่อมีผู้คนจำนวนมาก ในมือมีอาวุธปืนพร้อมใช้งานทุกเมื่อ ทุกคนในที่นั้นมีท่าทีราวกับว่าตามหาใครบางคนอยู่ เมื่อไหร่ยัยจันจะมานะ หญิงสาวรูปงามคนหนึ่งได้แต่บริภาษในใจ หวังเพียงแค่ให้เพื่อนรักมาช่วยเธอเร็วๆ ร่างบางของเธอได้ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดที่ห้องห้องหนึ่ง เวลาผ่านไปไม่นานนัก เสียงฝีเท้าก็ดังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที นั่นมันทำให้หัวใจดวงน้อยเต้นอย่างไม่เป็นจังหวะด้วยความกลัว ก่อนที่จะปรากฏชายร่างสูงใหญ่สองคนที่เดินเข้ามาด้านในพร้อมกับเล็งปืนไปตามสายตาที่เพ่งมองรอบห้อง เมื่อไม่พบสิ่งใดจึงเดินออกไปพร้อมกัน หญิงสาวที่นั่งปิดปากอยู่ในมุมมืดนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจอย่างช้าๆ ก่อนจะก้าวเท้าเบาๆสำรวจบริเวณประตูห้อง เมื่อเห็นว่าไม่มีใคร เธอจึงจะกลับไปซ่อนที่เดิม เพื่อรอเพื่อนสาวมาช่วย แต่เมื่อร่างบางหันหลังเท่านั้น ก็ถูกมือหนาของใครบางคนปิดปากเอาไว้ และปรากฏชายร่างสูงใหญ่อีกคนบริเวณด้านหน้าของเธอ มาหลบอยู่ที่นี่เองเหรอจ๊ะสาวน้อย คุณกมลให้พวกเราตามหาแทบแย่ แต่เอ๊ะหน้าตาก็สะสวย ก่อนจะส่งตัวไปให้คุณกมล คงต้องขอจัดการสักหน่อยซะแล้วล่ะ ชายฉกรรจ์ทั้งสองออกแรงฉุดกระชากร่างบางกลับเข้ามาด้านใน ก่อนที่คนหนึ่งจะเริ่มจับแขนทั้งสองข้างของเธอ ส่วนอีกคนทาบทับบนร่างบางของเธอ นั่นมันทำให้ความกลัวแล่นเข้าหัวใจดวงน้อยอย่างจัง อย่านะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย หญิงสาวยังคงตะโกนอย่างต่อเนื่อง พร้อมด้วยหยดน้ำตาที่ไหลอาบสองแก้ม ก่อนที่เธอจะหมดแรงลง ก็มีมือหนาของใครบางคนคว้าเข้ามาที่ไหล่กว้างของชายที่ทาบทับร่างของเธออยู่ ก่อนจะมอบหมัดให้หนึ่งรอบ แล้วตามด้วยลูกปืนหนึ่งนัด ส่วนชายอีกคนละความสนใจจากเธอ กำลังจะตรงเข้ามาทำร้ายชายแปลกหน้าผู้นั้น แต่กลับช้าไปกว่าลูกปืนของเขา ทำให้ชายฉกรรจ์ทั้งสองสิ้นใจด้วยน้ำมือของเขาผู้นี้ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า คำถามที่แสดงเชิงเป็นห่วง แต่หญิงสาวกลับไม่คิดแบบนั้น ร่างบางถอยห่างชิดติดกำแพงห้องด้วยความหวาดกลัว คุณเป็นใคร อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ชายหนุ่มถอนหายใจอย่างแรงด้วยความเบื่อหน่าย ทั้งชีวิตนี้เขาไม่เคยคิดเรื่องผู้หญิงเลยด้วยซ้ำ เพราะนิสัยของพวกผู้หญิงมักจะงี่เง่าเอาแต่ใจ ซึ่งเขาไม่ชอบเป็นที่สุด จึงได้แต่ทำงานเคียงข้างกับเจ้านายแทบจะตลอด นี่เธอ ช่วยตั้งสติได้ไหม ถ้าฉันจะทำร้ายเธอ ฉันจะยิงไอ้สองคนนี้ทำไม แสดงว่าคุณมาช่วยฉันงั้นเหรอคะ แล้วยายจันเพื่อนฉันล่ะคะ ไม่ต้องถามมากได้ไหม ตามฉันมา แล้วเธอก็จะรู้เอง หญิงสาวได้แต่เดินตามเขาไปอย่างกล้าๆกลัวๆ ดูจากท่าทางของเขานั้นแทบจะไม่ได้สนใจอะไรเธอเลยแม้แต่น้อย จะมีก็แต่ความรำคาญเสียมากกว่า ร่างบางที่เดินตามหลังเขาเข้ามายังคฤหาสน์หลังใหญ่ สายตาเธอกวาดมองทั่วทุกซอกมุม ก่อนจะได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเรียกอย่างดีอกดีใจ พี่ปาน แกปลอดภัยแล้ว ฉันดีใจที่สุดเลย ยายจัน นี่แกจริงๆด้วยอะ แกหายไปไหนมาเนี่ย ไม่ติดต่อมาหาฉันบ้างเลย เรื่องมันยาวน่ะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะ สาวทั้งสองยังคงถามไถ่กันอย่างคิดถึง ส่วนชายหนุ่มทั้งสองที่ยืนไม่ไกลมากนัก ก็ถามไถ่เช่นกัน เป็นไงบ้างทาวิน จัดการพวกมันเรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับนาย โชคดีที่เพื่อนของภรรยาฉันปลอดภัย แต่คงจะให้เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ แล้วนายจะให้เธอไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ ไม่เห็นต้องถามฉันเลย ก็บ้านนายไง ทาวิน นายครับ แต่ว่าคงไม่เหมาะมั้งครับ นี่ ทั้งชีวิตนี้ไม่คิดจะมีใครบ้างหรือไง แค่มีเธอไปอยู่ด้วยสักคน จะเป็นอะไรไป นี่เป็นคำสั่งของฉัน ครับนาย ใบหน้าของทาวินแสดงออกถึงความสับสนและกังวลเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยอยู่ร่วมกับใครมาก่อน แต่ในวินาทีนี้กำลังจะมีหญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบ้านของเขา ทั้งสองร่างก้าวเข้าสู่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่ไกลมากนัก หญิงสาวมีสีหน้าดูตื่นเต้น แตกต่างจากชายหนุ่มที่ทำหน้าเบื่อหน่ายและเซ็งอย่างเป็นที่สุด หากไม่ใช่เพราะคำสั่งเจ้านาย เขาคงไม่มีวันพาเธอก้าวเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเป็นอันขาด คุณทาวินคะ นี่ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวฉันเข้าครัวให้แล้วกันนะคะ ไม่ต้อง วันนี้ฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ฉันอยากพักผ่อน หญิงสาวได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้างของเขาอย่างน้อยใจ ก่อนที่เธอนั้นจะเริ่มเข้าครัวเพื่อทำอาหารให้กับตัวเอง ณ บ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยความชุลมุนและเสียงดังโวยวาย พวกแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ คนของเราตายเกือบหมดแล้วเหรอ ทำงานกันประสาอะไรวะ ขอโทษครับคุณกมล พวกผมเฝ้าตรวจกันอยู่ด้านนอก พอเข้ามาตรวจอีกที ก็เห็นแต่ร่างไร้วิญญาณแล้วครับ โอ๊ย หนึ่งป่านนะหนึ่งป่าน แค่ให้แต่งงานกับเสี่ยแค่นี้ ถึงกับรับไม่ได้ หนีไปแบบนี้เลยเหรอเนี่ย นางเด็กเนรคุณ กลางดึกในคืนนั้น ร่างบางที่ยังคงนอนดิ้นไปมาอยู่บนเตียง เปลือกตางามยังคงเบิกกว้าง เธอกำลังเหม่อลอยและคิดวกวนกับเรื่องราวที่ผ่านมา คิดไปพลาง น้ำใสๆไหลรินที่หางตาด้วยความคับแน่นในใจ ก่อนจะผล็อยหลับไปอย่างอ่อนล้า ตื่นแล้วเหรอคะ วันนี้ฉันทำกับข้าวไว้ในครัว กินเยอะๆเลยนะคะ ฉันไม่กิน สายแล้ว ฉันต้องรีบไปทำงาน สายอะไรกันคะ นี่เพิ่งจะ6 โมงเองนะ คุณดูนาฬิกาผิดหรือเปล่า แต่ฉันไม่อยากกิน ชายหนุ่มทำทีท่าจะเดินไปยังประตูหน้าบ้าน แต่กลับถูกร่างบางที่ไวกว่าวิ่งตามมาทัน ก่อนที่มือเรียวจะคว้าเอากุญแจรถของเขาอย่างถือครอง นี่เธอ เล่นบ้าอะไรของเธอเนี่ย ปานวารี เอากุญแจรถฉันคืนมา เสียใจด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมกินข้าว ฉันก็ไม่คืน คุณรู้ไหมคะว่าข้าวเช้าสำคัญแค่ไหน ถ้าคุณไม่กินจะมีแรงไปทำงานเหรอคะ คุณทาวิน เธอนี่มัน ก็ได้ ฉันกินก็ได้ แต่ถ้าฉันกินเสร็จ เธอจะต้องคืนกุญแจรถให้ฉันเดี๋ยวนี้ เข้าใจไหม ได้สิคะ ไม่มีปัญหา ชายหนุ่มจึงจำยอมกินข้าวอย่างไม่เต็มใจ ใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมและนิ่งเรียบ จนหญิงสาวเริ่มหวั่นในใจอยู่ไม่น้อย เวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงเย็น ร่างบางที่กำลังรื้อหาอะไรบางอย่างในตู้เสื้อผ้าของชายหนุ่ม เธอใช้เวลาหานานเป็นชั่วโมง แต่แล้วมือเรียวก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อเสียงของใครบางคนดังมาจากด้านหลังของเธอ นี่เธอเข้ามาทำอะไรในห้องของฉัน คือว่า ฉันไม่มีชุดเปลี่ยนนะคะ ก็เลยจะหาเสื้อผ้าที่พอจะใส่ได้ในตู้ของคุณ ชายหนุ่มถอนหายใจกับความไร้เดียงสาของเธอคนนี้ แต่ก็ทำให้เขาหัวเสียอยู่บ่อยครั้ง ถ้างั้นก็ไปเตรียมตัว ฉันจะพาไปซื้อที่ห้าง ฉันให้เวลาเธอ5 นาที ได้เลยค่ะ รับรองว่าเสร็จก่อน5 นาทีแน่นอนค่ะ หญิงสาวได้ก้าวขึ้นชั้นสองโดยเร็ว โดยที่ชายหนุ่มยังคงหันหลังอยู่ท่าเดิม ใบหน้าคมปรากฏรอยยิ้มมุมปากเล็กน้อยอย่างที่เขาไม่รู้ตัว ห้างสรรพสินค้าที่โด่งดังติดอันดับในประเทศ สินค้าหลากหลายดึงดูดผู้คนมากมาย รวมถึงหญิงสาวที่ไม่เคยมาสัมผัสมันเลยสักครั้ง อย่างหรูหราที่สุดของเธอก็แค่ห้างเล็กๆใกล้บ้านเท่านั้น เธอเลือกของอยู่หลายร้าน เนื่องจากไม่ได้มีแค่เสื้อผ้า แต่รวมถึงของใช้ส่วนตัวอีกมากมาย คุณทาวินคะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ ชายหนุ่มพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต เวลาผ่านไปเพียงแค่10 นาที ร่างบางก้าวขาออกจากห้องน้ำและใกล้จะถึงจุดที่ชายหนุ่มยืนรอ แต่เธอกลับพบกับคนที่ไม่ได้อยากจะพบนัก นั่นคือคุณหญิงกมลผู้เป็นแม่เลี้ยงของเธอนั่นเอง อ้าว หนูปาน หายไปไหนมาล่ะลูก ทำไมไม่กลับไปหาแม่ คุณไม่ใช่แม่ของฉัน คุณกมล ช่วยหลีกทางให้ฉันด้วยค่ะ จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะลูกรัก ยังไงวันนี้แกต้องกลับไปกับฉัน นางตัวดี แกรู้ไหมว่าเสี่ยชัยเขารอแกอยู่ กลับมาทดแทนบุญคุณฉันได้แล้ว นางเด็กเนรคุณ ปล่อยฉันนะ คุณกมล คุณมีบุญคุณอะไรกับฉันนะคะ ที่ผ่านมาต่อหน้าคุณพ่อคุณก็ทำอีกอย่าง แต่ลับหลังคุณทำร้ายฉัน แบบนี้เขาเรียกว่าบุญคุณเหรอคะ นางเด็กนี่ กล้าเถียงฉันเหรอ ฝ่ามือเหี่ยวย่นที่ง้างเตรียมจะตบใบหน้าเรียวของเธอ แต่กลับถูกมือใหญ่ของใครบางคนจับไว้ได้ทัน ก่อนจะผลักออกไปอย่างไม่ปราณี ขอโทษนะครับ เธอจะแต่งงานกับใครไม่ได้ทั้งนั้น เพราะเธอเป็นคู่หมั้นของผม นี่ แกว่าอะไรนะ นี่มันหมายความว่ายังไง นางปาน ปานวารีคือคู่หมั้นของผม ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมขอตัวพาคู่หมั้นของผมกลับบ้านนะครับ ชายหนุ่มจับไปที่มือเรียวของหญิงสาว ก่อนจะพาเดินออกไปจากจุดนั้นทันที ทิ้งให้คุณหญิงกมลผู้เป็นแม่เลี้ยงมองตามด้วยสายตาโกรธกริ้ว ก่อนจะรีบยกโทรศัพท์กดโทรออกแนบที่ใบหู ฮัลโหล นี่ฉันเองนะ ฉันมีงานให้พวกแกทำ เหตุการณ์เมื่อครู่นี้ทำให้ชายหนุ่มรีบพาเธอกลับบ้านในทันที นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไรกับเธอ ถึงได้จะทำร้ายเธอแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นคือแม่เลี้ยงของฉันเองค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาทำร้ายฉันมาตลอด จนคุณพ่อท่านเสีย เขาจะบังคับให้ฉันแต่งงานกับเสี่ยชัย ฉันจึงต้องหนีออกมาแบบที่คุณเห็นนี่แหละค่ะ ชายหนุ่มรู้สึกสงสารเธอจับใจ ก่อนที่จะเผลอตัวเข้าไปโอบกอดเธอ หญิงสาวนั้นถึงกับเบิกตาโพลงกว้างด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าคนที่เย็นชาอย่างเขาจะทำอย่างนี้กับเธอ หัวใจของทั้งคู่เริ่มที่จะเต้นผิดจังหวะ ความรู้สึกทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ไปอย่างถาวร หลายวันมานี้เขาเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสงสารเธอ หรือเป็นเพราะเริ่มมีใจให้เธอ เขาพยายามไม่ทำนิสัยเย็นชาอย่างทุกครั้ง มีเพียงแต่รอยยิ้มที่ทั้งคู่มอบให้กันในทุกวัน และในวันนี้ เธอนั้นได้นัดดื่มชาที่บ้านของเพื่อนสาวอย่างจันฉายไว้ จึงมีชายหนุ่มเป็นสารถีให้กับเธอ รวมถึงตัวเขาที่จะต้องไปทำงานอย่างทุกวัน เมื่อมาถึง จันฉายก็ออกมาต้อนรับเพื่อนสาวของเธอด้วยความยินดี ทั้งคู่นั้นเลือกที่จะนั่งคุยกันและจิบน้ำชาที่ศาลาเล็กในสวน ส่วนทิเบตและทาวินต่างก็จ้องมองสาวของตนอย่างไม่วางตา พลางคุยไปพลางมองไปพลาง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกสายตาจ้องไปในที่เดียวกันคือ รถคันสีดำที่มาจอดบริเวณหน้าคฤหาสน์ของพวกเขา โดยเฉพาะนายมาเฟียที่จ้องตาเขม็งด้วยความโกรธ ใครกัน บังอาจมาบุกรุกพื้นที่ของฉัน เดี๋ยวผมและลูกน้องจัดการเองครับนาย ทาวินได้กล่าวก่อนจะพาลูกน้องจำนวนหนึ่งตรงไปยังหน้าประตูอย่างน่าเกรงขาม พวกคุณเป็นใคร ถึงกล้ามาบุกรุกที่ของคุณทิเบต ใจเย็นๆสิจ๊ะพ่อหนุ่ม หญิงวัยกลางคนที่ก้าวลงจากรถตอบกลับทาวิน และเมื่อทาวินได้เห็นดังนั้น สายตาของเขาเบิกโพลงกว้างในทันที เป็นคุณนี่เอง กล้าดียังไง มาบุกรุกบ้านเจ้านายผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันก็แค่มารับตัวลูกสาวฉันคืนก็แค่นั้น ผมบอกคุณแล้วไง ว่าเธอคือคู่หมั้นของผม ใครก็อย่าได้อย่ายุ่งกับเธอ ถ้างั้นฉันคงต้องสั่งสอนพวกแกสักหน่อยแล้วมั้ง อย่านะคะ คุณกมล หญิงสาวทั้งสองคนรีบเดินมายังบริเวณหน้าคฤหาสน์ รวมถึงนายมาเฟียที่ตามมาสมทบด้วยเช่นกัน คุณเป็นใคร แล้วกล้าดียังไงมาบุกรุกที่ของผม ไม่กลัวตายหรือไง ใจเย็นๆสิจ๊ะ ฉันก็แค่มารับตัวลูกสาวสุดที่รัก ไม่เห็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนี่จ๊ะ ปานลูก แม่มารับแล้ว กลับไปกับแม่เถอะนะลูก คุณไม่ใช่แม่ของฉัน คุณมันก็แค่เมียใหม่ของพ่อ ที่จ้องจะยึดทุกอย่าง แถมยังทำร้ายฉัน บังคับให้ฉันต้องแต่งงานกับเสี่ยรุ่นพ่อ คุณยังมีหน้ามาเรียกตัวเองว่าแม่อีกเหรอคะ นางปาน นี่แกกล้าด่าฉันเหรอฮะ วันนี้ฉันคงต้องจัดการแกขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะ นางเด็กเนรคุณ ถ้าคุณคิดจะทำร้ายเพื่อนของฉัน ก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน จันฉายรีบเอาร่างบอบบางของเธอบังร่างของเพื่อนสนิทเธอไว้ เอาสิ ถ้าคุณกล้าทำร้ายภรรยาของผม คุณไม่ตายดีแน่ แต่ถ้าคุณแตะต้องเจ้านายของผม ผมจะไม่เกรงใจแล้วนะ คุณกมล โอ๊ย ปกป้องกันดีเหลือเกินนะ ฉันจะจัดการพวกแกทุกคนนี่แหละ ยืนซื่อบื้อกันอยู่ทำไม รีบจัดการพวกมันสิ ครับ คุณกมล ในระหว่างที่ลูกน้องของคุณกมลกำลังยกปืนขึ้น เตรียมยิงนั้น แต่ดันช้าไปกว่าลูกน้องของชายหนุ่ม พวกเขาถูกยิงเสียชีวิตคาที่กันทุกคน เหลือแต่เพียงคุณกมลที่ยืนตกใจทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะเป็นลมหมดสติไป ทาวิน เดี๋ยวสั่งให้คนของเราพาตัวยีนี่ไปส่งตำรวจด้วยนะ ครับนาย หลังจากรับคำเสร็จ ทาวินรีบตรงดิ่งมาหาหญิงสาวในทันที ปานวารี เธอเป็นอะไรไหม ตกใจมากหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็แค่แอบกลัวนิดหน่อย ทั้งคู่สวมกอดกันด้วยความเป็นห่วง ท่ามกลางสายตาของจันฉายและทิเบต สงสัยว่าเพื่อนจันจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แล้วมั้งคะพี่ทิเบต นั่นสิ พี่เองก็แอบลุ้นให้ทาวินมีคู่สักทีนะ ชีวิตเขาสนใจแต่งาน ไม่เคยชายตามองผู้หญิงคนไหน เพื่อนจันนี่น่าจะเป็นรักแรกของเขาเลยแหละ หลังจากข่าวร้ายได้ผ่านพ้นไป ก็แทนที่ด้วยข่าวดีในทันที งานแต่งสุดเรียบง่ายของคนทั้งสอง มีเฉพาะคนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงาน ท่ามกลางรอยยิ้มและบรรยากาศอันงดงาม จันฉายและปานวารี รวมถึงสามีของพวกเธอ ต่างคุยกันอย่างมีความสุข ไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะตามฉันมาเร็วขนาดนี้ เป็นเพราะโชคชะตาละมั้ง เจ้าบ่าวของพวกเราก็ไม่ใช่คนไกลที่ไหนด้วย คุยอะไรกันอยู่ครับสาวๆ พี่ทิเบตมาพอดีเลยค่ะ จันกำลังคุยกับปานอยู่พอดีเลย แกตามฉันเรื่องสามีทันแล้ว อย่าลืมเจ้าตัวน้อยด้วยล่ะ ฮะ หมายความว่ายังไงอะเอจัน อย่าบอกนะว่าแก ใช่ 3 สัปดาห์แล้วจ้ะ จันท้องเหรอ แล้วทำไมไม่รีบบอกพี่ล่ะครับ ไม่งั้นจะเรียกว่าสะใภ้เหรอคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณจัน ผมจะทำการบ้านกับปานทุกวินาที จะได้ตามคุณจันทันครับ นี่ คุณทาวิน พูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าเพื่อนปานได้ยังไงคะ ไม่รู้จักอายบ้างเลย คนบ้า คู่บ่าวสาวนั้นทำให้นายมาเฟียกับภรรยาของเขา หัวเราะออกมาด้วยความตลก อีกคนงอน อีกคนตามง้อ บรรยากาศในตอนนี้อบอวลไปด้วยความสุขของทั้งสองคู่ จบไปแล้วนะคะ กับนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง สาวคลั่งรักของนายเย็นชา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ